สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะก็วันนี้นะครับพามาดูนิสสัน big m นะเนื่องจากมีคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะดูนิสสัน big m เนาะผมก็ทำตามคอมเมนต์นะครับนะ อ่าก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับอยากจะดูรุ่นไหนคันไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะก็จะทำตามคอมเมนต์นะครับหรืออยากจะดูจังหวัดไหนตอนนี้คอมเมนต์มานะ นะครับก็สะดวกจังหวัดไหนคอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวผมจะดูจังหวัดนั้นให้นะ นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวคันนี้เลยดีกว่าเนาะยังไงขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอสักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆมาให้เพื่อนเพื่อนๆได้ชมกัน ไปขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ อ่านี่นะครับนิสสัน big m ฝาแดงนะครับคันนี้ ป้ายทะเบียนผคหกสี่ศูนย์เพชรบูรณ์นะครับนะ คันนี้อ่าภาษีสองห้าหกหกนะนี่นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ภาษีสองห้าหกหกนะครับนี่นะ รถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้นะนะครับ อ่า นี่ครับ ยางดีเลยยางดอกเต็มเลยทีเดียว ฮะ อ่ายางดอกเต็มๆเลยนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับนะอ่า ก็ คัดสีต่างๆครับนี้ อ่านี่นะครับคัดสีต่างๆยางแน่นๆเลยทีเดียวเนาะยางดอกดีเลยทีเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพาลองขับขี่ดูด้วยเนาะ นี่ครับ ตัวเปิดกระบะท้ายนี่เป็นจุดเดียวนะครับนี่นะ เป็นจุดเดียวนะเปิดใช้งานได้นะ อ่าเปิดใช้งานได้นะครับ ป้ายผค หกสี่ศูนย์นะครับนี่นะคันนี้ ไม่มียางอะไหล่นะนะครับ ไม่มียางอะไหล่นะครับ อืมบางๆ เออน้ำมัน ดีเซลนะคันนี้นะ ดีเซลยางเหลือๆนะครับนี่ยางดอกเต็มๆเลยทีเดียว ยางดีครับคันนี้ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ เดี๋ยวดู เป็นทะเบียนนิดนึงนะอันนี้นะครับชุดโอนอะไรครบนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะ อันนี้พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นด้วยนะคันนี้ นี่ครับคู่มือจดทะเบียนนะ เพิ่งต่อทะเบียนมานะครับ คันนี้เป็นรถปี เดี๋ยวนิดนึงครับ สองห้าสามเก้านะเนี่ยครับ รถคันนี้เป็นปีสองห้าสามเก้าสีขาวนะ อ่าครับ ก็ชุดโอนครบอยู่ในนี้แล้วนะชุดโอนครบนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปเดี๋ยวไปลองทดลองขับกัน เลขไมล์ครับอยู่ที่สามแสน สองพันสี่ร้อยสองนะครับนะ เอากุญแจมานี่แอร์เย็นเลยนะครับไม่รู้เพื่อนๆได้ยินกันหรือเปล่า แอร์เย็นเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปทดลองขับขี่กัน ไป อืมสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับคันนี้ อ่าไปเดี๋ยวไป ทดลองขับขี่กันสักหน่อยเนาะ ลองเข้ากงเข้าเกียร์กันสักชุดนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ในการหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ อ่าเนาะ ระบบไฟโอเคครับ ไป เลขไมล์ขึ้นนะครับ ตัวความร้อนขึ้นปกตินะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นปกติ พวงมาลัย power อ่าแอร์เย็นนะครับคันนี้ เดินเบาไม่มีสะดุดครับคันนี้ วิ่งเรียบ เครื่องดีครับคันนี้โอเคใช้ได้ อ่า ระบบไฟเลี้ยว ก็โอเค อ่า ว่าโอเคเลยนะคันนี้ อืม นะครับ เครื่องวิ่งดี อืมครับ อ่าระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะ อืมนี่ครับ อ่า ผมหม้อน้ำผมหม้อน้ำร้อนจีเลย มา ก็เครื่องแน่นนะครับเครื่องดีนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ น้ำวนปกตินะครับไม่มีปัญหานะ อืมสำหรับนิสสัน บิ๊กเอ็ม ฝาแดงคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับเขาเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเนาะยังไงก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาโดยตรงนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนนะครับนี่นะเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายกันนู้น ก็ยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ